Welcome แอนโทเนีย เมื่อวานนี้โอ้โหแห่รอบเมืองกันไปเลยคุณผู้ชมขาความ
ค่ะ
ใช่
ภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะคะ
อืม
กับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลของน้องแอนโทเนียโพซิ้ว
อ้อ
ว้าว
เมื่อวานนี้สวยสะกดตรึงตาตรึงใจมากๆคุณผู้ชมค่ะเส้นสุขุมวิทนี่นะคราคร่ำไปด้วยโอ้โหพี่น้องประชาชนจริงๆไปรอน้องแอนโทเนียตั้งแต่สนามบินแล้วคุณผู้ชมโอ้โหบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า
จริง ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำตาปริ่มคุณผู้ชมเนี่ยทุกคนเมื่อวานเนี้ยตะโกนแบบพี่
ว้า ว
โอ
แจ็คเลยนะคะ
้ ค่ะ
สองข้างทางถนนกรุงเทพเมื่อวานนี้มีแต่แฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนนางงามไปรอคอยเพราะว่าอะไรนี่คือภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งในรอบ สามสิบห้า ปีค่ะ
ค่ะ
ขบวนแห่ฉลองนางงามในชุดไทยสุดวิจิตรเลยนะคะ
สวยมากเลยอะ
ขบวนแห่ของน้องแอนโทเนียโพซิ้วค่ะต้อนรับน้องกลับบ้านอย่างแบบโอ้โหขนลุกคุณผู้ชม
จริง ขนลุกมากเลยอะ
สองข้างทางคึกคักกึกก้องไปคนตะโกนเรียกกันอะแอนโทเนียแอนโทเนียแล้วน้อง
เออ
อ้อ
แอนเรามาสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์คุณผู้ชมนั่งรถมาเนี่ยรถสวยมาก
โอ้โฮ
นี
เป็นรถ
คนเยอะม
่
โรลส์รอยนะคะคันสีน้ำเงิน
าก
เออ
ขับแห่ไปตลอดเส้นทางถนนสุขุมวิทค่ะแล้วน้องเองก็โบกมือทักทายกันไปทุกคนด้วยนะเงยหน้าไปหนุนชั้นสองบนสถานี
คนเยอะจริง ๆ โอ้โฮคนเต็มไปหมดเลยอะ
บีทีเอสคนยืนเต็มเลยค่ะทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะรอชมเห็นบอกว่าอุ๊ยนางงามจักรวาลจะมาว่า
โอ้เยอะมากเลยนะ
เอ
โอ้โฮ
งี้เออคือหลายคนเนี่ยยกให้น้องแอนเป็นนางงามจักรวาลของไทยไปแล้ว
อ
ใช
ล่ะ
ในดวงใจ
่
ในดวงใจคุณผู้ชมถึงแม้เราจะทราบกันดีนะว่าน้องเนี่ยได้ตำแหน่งที่สองมาพูด
ในดวงใจ
รองอันดับ
ใช
ก็พูดแต่ว่า
หนึ่ง
่
หลายคนบอกว่าในดวงใจเธอคือที่หนึ่ง
เออสวยมาก
ขบวนแห่น้องแอนโทเนียค่ะไปสิ้นสุดอยู่ที่อุทยานเบญจสิรินะคะ
คนเยอะจริง ๆเห็นไหมล่ะ
ท่ามกลางแฟนนางงามที่มาต้อนรับกันเยอะมากจริงๆนะคะน้องแอนโทเนียนะคุณผู้ชมไปถึงจุดนี้เขาจะได้รับชมม่านน้ำสุดตระการตาเดี๋ยวจะให้ดูขึ้นมา
ใช่
อืม
ทางเอก
โอ้โ
นี่ๆสวย
ชนเขาจัดขึ้นเป็น
ฮ
มาก
เซอร์ไพรส์กับเจ้าตัวสำหรับการต้อนรับกลับบ้านที่แสนอบอุ่นคุณผู้ชมดูสิ
แสงสีเสียง
สวยเนาะ
สวยมากแต่ก่อนที่หลายคนจะไปโฟกัสม่าน
เออ
ม่านน้ำ
น้ำนะ
อ๋อ
โฟกัสรถ
ใช่
รถเขาสวย
จริง
รถสวย
รถที่แห่มาแล้วทะเบียนก็สวย
ค่ะ
งองูลอลิงหนึ่งสอง
ใช่ค่ะ เนี่
ป๊าติโธ
เออ
ย
จด่และจำและนำไปใช้เอ
เอ
จ้ะ
อนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมนะ
อ ใช่แล้วค่ะ ถือเป็นการต้อนรับกลับบ้านที่อบอุ่นมากๆเลยนะ
อืม
ค่ะ
และถ้าหลายๆคนยังจำกันได้นะ จริงๆภาพนี้เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อปี สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจำได้ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โฮ นี่พี่ปุ๋ย
พี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกค่ะ
โอ้สวยมาก
ค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมีภาพขบวนรถเคลื่อนบนถนนราชดำเนินจำได้ใช่ไหม
ภาพประวัติศาสตร์เลยอะ อื ม ๆ
แล้วก็มีฉากหลังเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม
โอ้โฮ
ปลายทางเนี่ยคือเวทีที่ท้องสนามหลวงคุณผู้ชมคนเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยจะบอกว่ามีฝนโปรยปลายตลอดช่วงการแห่เลย
อืม
แต่พี่น้องชาวไทยไม่ย่อท้อค่ะยืนหยัดที่จะชมความงดงามของนางงามจักรวาลคนที่สองของประเทศไทยคุณผู้ชม
โอ้โฮนี่ไงคนเยอะมาก โอ๊ยน้องๆ อืม
นี่ไง
กอดน้องรักเด็ก
อา
อาพี่ปุ๋ยรักเด็ก
สโลแกนของพี่ปุ๋ยคือปุ๋ยรักเด็กนะ
ใช
ถูกต้องค่
คะ
่
ะ
เอออะแล้วถ้าย้อนให้ลึกลงไปกว่านั้นอีกในปี สองพันห้าร้อยแปด
ค่ะ
ประเทศไทยของเราได้ต้อนรับอาปุ๊กอภัสราหงสกุล
โอ้ โฮ
คนเยอะเหมือนกันหลายๆคนนะคะได้เห็นภาพนี้กันไปแล้ว อาปุ๊กเนี่ยกลับมาในฐานะนางงามจักรวาลคนแรก
อืม
ขบวนแห่เชฟโรเลตอินพาล่าคุณผู้ชมขาใช้เส้นทางตั้งแต่สนามบินดอนเมือง
อืม
ค่ะ
ไปยังถนนพหลโยธินโดยมีปลายทางก็คือสนามหลวงเหมือนกัน
อืมสวยมาก
ค่ะ
อืม
ครั้งนั้นเนี่ยมีประชาชนชาวไทยออกมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมาย
อา อุ๊ยขนลุกนะ
ค่ะ
แล้วขบวนเนี้ยใช้เวลาเดินทางทั้งหมดกี่ชั่วโมงรู้ไหม
ค่ะ เท่าไร?
อืม
สี่ชั่วโมง
อ
โอ้โ
เพราะ
า
ฮ
ต้องแวะทักทายประชาชนไงมาจนถึงวันนี้เนี่ยนับระยะเวลาที่ห่างกันมาการตั้งขบวนเนี้ย
อืม ค่ะ อืม
สามสิบห้าปีแล้วนะ
อืม
ค่ะ
นี่
ทั้งวัยรุ่นวัยกลางคน
ค่ะ
รวมไปถึงรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราพี่
ถูกต้อง
ค่ะ
ป้าน้าอาที่ดูทีวีอยู่ในตอนนี้ก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
คุณผู้ชมคะเราเทียบภาพให้ดูสามรุ่นสามเจนสามช่วงเวลา
ค่ะ
คือเป็นภาพเวลาที่เราเห็นแล้วแบบขนลุกนะ
ค่ะ ขนลุกจริง
เนาะ
คือใกล้มงมากนะครั้งนี้คุณผู้ชมแล้วเนี่ยเป็นแฟ้มภาพจากศูนย์ข้อมูลไทยรัฐนะคะดูแล้ว
ๆอา
โอ้โฮ
ขนลุกเนาะ
ของ
ประวัติศาสตร์
เออ
น้องแอนเนี่ยป้ายทะเบียนรถ
เลยอะ
หนึ่งสอง ของ
ค่ะ
จ้ะ
อาปุ๊กเนี่ย หนึ่งสองสามสี่
อา
โอ้โห
เป็นไง ขนลุกเลยนะ
ขนลุก
จริง
คุณผู้ชมนะ
ขนลุก
ค่ะ
ซึ่งจะบอกเลยว่านาทีแรกของการปรากฏตัวของน้องแอนโทเนียนี่นะ น้องเดินมาที่สนามบินด้วยชุดไทยจักรีคุณผู้ชม
ใช่
คือสวยมากชุดน้องก็วิจิตรแล้วหน้าน้องเนี่ยหลายคนบอกเป็นลูกครึ่งก็จริง แต่น้องเป็นลูกครึ่งที่ดูแล้วยังไงก็ไทยไทย
ค่ะ หวานอืม
ใช่ใช
เออแฟนนางงามเนี่ยคึกคักกันตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมินะ
่
มีขบวนกองยาวไปต้อนรับด้วยนะ
อ๋
ค่ะ
แล้วบอกเลยว่านี่แหละค่ะไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับน้องแอนคุณผู้ชมค่ะ
อ
อืม
เพื่อนๆแวดวงนางงามแล้วก็พี่ๆบันเทิงกองทัพสื่อมวลชนแฟนนางงามให้กำลังใจกันเยอะเลย
สวยมาก
มีช็อตหนึ่งที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันประทับใจมากก็คือการที่น้องแอนเนี่ยนำพวงมาลัยมากราบคุณแม่มาไหว้คุณแม่
ค่ะ
อ่า
นั่นเองค่ะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ความรู้สึกด้วย
อื้อฮือ แม่นี
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของน้องแอนโทเนียคนสวยคนเก่งคนนี้กันหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่สละเวลาแล้วก็วันอาทิตย์ของเขาเพื่อที่จะมา เอ่อ welcome แอนกลับมาบ้าน แฟนคลับทุกคนมีมีที่ในหัวใจของแอนเสมอค่ะ เหมือนเป็นครอบครัวของแอนอีกทีหนึ่งทุกครั้งที่แอนทำอะไรแอนทำมากกว่าแค่เพื่อตัวเอง แต่ว่าเพื่อแฟนคลับทุกคนที่มาติดตามแอนเสมอค่ะ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วย แล้วทุกครั้งที่แอนทำอะไรแอนก็จะ เสียงสั่นๆนิดนึง เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ emotional มากแล้ว มีความหมายสำหรับแอนมากๆค่ะ
สวยจริงๆสวยสะกดจิตสะกดใจ
ใช่ไหมเป็นกำลังใจสำหรับแอนมากๆ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะอ่ะคุณผู้ชมเค้นต่อคอนเทนต์ต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่านะคะ ทุกคนต้องรอคอยกันอยู่แน่นอนนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เหมาะกับบันเทิงไทยรัฐของเรามาก
ค่ะ
อ่า
นั่นก็คือเรื่องตัวเลขของแอนโทเนียค่ะ
จัดมาเลยแม่พร้อม
อ่ามาเลยแม
โอ้โห
จดค่ะ
่
วงการนางงามเนี่ยเขาก็มีเลขเต็งแบบไม่ต้องหามเลยนะคะ
เออ
ค่
เออ
อ่ะคุณผู้ชมจดกันให้ดีนะคะ
ะ
เลขนางงามงวดนี้มาแน่นอนค่ะ แน่นๆ จุกๆเลยค่ะ เริ่มจะเริ่มจากเลขทะเบียนรถแห่นะคะโลสลอยค่ะ
นี่ค่ะ
ทะเบียนงองูลอลิงหนึ่งสองนี่นะคะ
อ๋อ
ดิฉันไม่อยากจะโยงนะคะ แต่โยงโยงให้นิดนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ่า
อ่าอ่า
น้องแอนเข้ารอบสิบคนที่สองนะคะเข้ารอบสามเนี่ยเป็นคนแรกหนึ่งสองสองหนึ่งหรือเปล่านะ
ค่ะ เออแล้วงองู
เออ
โอ
ลอลิงมัน้ย่อมาจากเงินล้านหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ย เชอรี
โอ่
เชอรี่เธอมันได้
้ นี่
นี่ไงหนึ่งสองเงินล้านไงเออ
อ่ะมาต่อหน่อยดีกว่านะคะอายุแอนโทเนียเนี่ยค่ะ
เออ
ปีนี้เจ้าตัวอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปีคุณผู้ชมค่ะการประกวดมิสยูนิเวิร์สปีนี้เป็นครั้งที่
อุ้ย อ๋อ
เจ็ดสิบสอง
มันกลับไปกลับมาเออ
สองเจ็ดเจ็ดสอง นะคะ เอาอีกสักเลขไหมคะ
เอาอีกเอาอีก
ปีนี้เราประสบความสำเร็จสูงสูงสูงมากเลยนะคะ ในรอบ สามสิบห้า ปีค่ะเราได้รองนางงามจักรวาลก็คือที่สอง
ค่ะ
ดังนั้น ศูนย์สอง ก็มีสิทธิ์แล้วก็ในรอบ
อ่า
สามสิบห้า ปี
นั่นไงนั่น
เออ
หรือหรือหรือเราจะนับ
ไง
มีอีกเหรอ
ลำดับการเข้ารอบกันนะคะอ่ะเข้ารอบ
นี่ไงนี่ไง
top ยี่สิบ นะคะ เข้ารอบคนที่เจ็ดค่ะ
คือเขาประกาศชื่อเป็นคน
ค่ะ
อ๋อ
ที่เจ็ดอ่า
ถูกต้องนะคะ top สิบ นะคะ ประกาศชื่อเป็นคนที่สอง
สองนี่
นี่ไง
top ห้า หรือว่า top ห้านะคะ เข้ารอบคนที่สี่
อ่า
แล้วก็ top สามนะคะ เข้ารอบคนแรกหรือว่าคนที่หนึ่ง
อุ้ย
เนี่ย
คุณผู้ชมไหวไหมคะ เลขนางงามทั้งหมดจากคุณแอนโทเนียเนี่ย
เจ็ดสองสี่หนึ่ง
อ๋อเจ็ด
เหลืออีกสอง
แล้ว
สอง
ตัวเอาอะไรมารวมดี
เธอแต่ว่าเจ็ดสองมันก็ซ้ำเห็นปะเจ็ดสองหรือว่าจะเป็นหนึ่งสองก็ซ้ำมันก็อยู่ใน้นี้หมดเลย
ค่ะ ใช่ หนึ่งสองโอ เอาล่ะ เรียกว่าอัดแน่นไปเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
งานนี้ก็แล้วก็คือกองสลากไปออกรางวัลกันที่จังหวัดโคราชด้วยไงโ
ค่ะ
อ๋อเห
อ้
อุ้ย
รอ
อะไรมันจะพอดิบพอดีขนาดนั้น
โอ้
ปฏิโทปฏิ
ย
เออ
มันต้องจัดแล้วไหมอ่ะงวดิเนี้ย
ถัง จร งหลานย่าโมจะโกจักรวาล
แต่ฉันอยากรู้ว่าปีนี้น้องแอนได้มีโอกาสไปหมุนที่กองสลากกับเขาไหมคะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ถ้าได้ไปนี่ขู่ปังเหมือนกันนะ
เออ อืม
โคราชแตกแน่นอน
จริง
อ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ